เอโยสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เสพลอยกัน เป็นวันเกิดของเพื่อนอีฉันเองนะคะก็คือ นางคนนี้ค่ะเป็นคนที่รู้สึกว่าจะเก่งคณิตศาสตร์ที่สุดเท่าที่กูเคยเจอมา เก่งอะไรขนาดนั้นนะฮะคือตอนแรกก็คือจะไม่ไปวันเกิดนางแล้วก็คือแต่ว่าแบบเพื่อนเกิดทั้งทีก็ต้องไปหน่อยไหมแต่เราแซงว่าเราไม่ได้ไปวันเกิด คือเรามีนัดอีกทีตอนประมาณอ่าเราจะต้องไปถึงจุดหมายปลายทางที่ประมาณเที่ยงกว่าๆเราจะนัดกับเพื่อนอีกทีนึงนะคะโอเค เจอกันแน่เบโสพลอย ถ้าดูคลิปนี้อยู่ เจอกันแน่ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเดอะมอลล์ไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่เสียงดังมาก และใช่ค่ะสถานีต่อไปของเราก็คือการไป Pepper Lunch จะถึง Pepper Lunch แล้วทุกคน เดี๋ยวเรารอกัน เราจะเข้าทางด้านหลังนะคะ Oh my god มึงเหี้ยอะไรเนี่ย เหมือนมึงบอกมึงไม่มาแล้วตอนนี้ก็เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยนายเยี่ยมมากหรือเปล่า
โอเค กล้องสวยมาก ตอนนี้เราก็ Ginkhaoo กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยมากินแบบนั่งกิน After You เพื่อสนองความต้องการของเพื่อนๆนะคะ
คนคนหนึ่งหายไปค่ะก็คือ พีพี
เอาน้ำมาให้เพราะยังมีใจให้น้องอยู่ แล้วสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ทำงานหนัก เหมือนเดิมจบ
อีดอกเดี๋ยวเราส่งน่ากลัวมาก